สวัสดีครับนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับวันนี้ในคาบของวิชาประวัติศาสตร์นะเรายังอยู่ในเรื่องเดิมเรื่องของ การศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นนะครับเหมือนเดิมแต่คราวนี้เป็นการเจาะรายละเอียดนะครับในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมานะครับ หลายๆอย่างนะครับก่อนที่เราจะเกิดมานะครับ เราไม่รู้ว่าในสมัยก่อน จริงๆแล้วนะครับเป็นอย่างไร สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้นะครับค้นหาได้ว่าที่มาที่ไปของพวกเรานะครับก่อนที่จะเป็นยุคปัจจุบันบ้านเมืองเราเป็นยังไง นะครับ บรรพบุรุษเราเคยทำอะไรมาบ้างเนี่ย มาจากหลักฐานในสมัยก่อนทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งหลักฐานในสมัยก่อนนะครับ ก็มีหลายหลากมากมายจริงๆนะครับหลายหลากทั้งเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นหลายประเภท โดยทั่วไปแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้อันนี้ให้เราจำในสมัยเราเรียนป .5 ตอนนี้นะครับว่าหลักฐาน ในการค้นหานะครับประวัติศาสตร์ทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นของเราบ้านเมืองของเรานะครับมีอยู่2แบบ2ประเภทนะครับ 1. หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึง หลักฐานที่เกิดขึ้นในสมัยที่คนรู้จักประดิษฐ์อักษรได้แล้วและใช้ตัวหนังสือบอกเล่าเรื่องราวต่างๆทำให้สามารถเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่นะครับนี่ ความเป็นอยู่ของคนในอดีต แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูแก้ตรงนี้ก่อน ความเป็นอยู่ของคนในอดีตได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่พบในท้องถิ่นเช่น บันทึกเรื่องราวในใบลานหรือสมุดไทยที่พบในท้องถิ่นนี่คือใบลานนะครับนี่คือรูปของใบลานนะครับ หรือการเขียนพระเวสสันดร นะครับ บนผ้าในงานบุญ นะครับ ในงานบุญมหาชาติของคนภาคอีสานนี่คือนะครับเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเวสสันดรนะครับ ก็เป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางศาสนาอีกอันหนึ่งนะครับตรงกลางนี้ก็เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกันก็คือหลักฐานทางศิลาจารึกนะครับในตอนที่เราได้บันทึกเป็นตัวอักษรแล้วเรามีการคิดค้นตัวอักษรมาแล้วนะครับเราบันทึก ในพวกศิลาจารึกในเนี้ยสำคัญเลยครับหนังสือใบลานเนี่ยนะครับหนังสือใบลานนี้วิธีบันทึกก็คือเอาใบลานนะครับ มาเขียน เป็นตัวอักษรลึกลงไปก่อนนะครับเขียนเป็นคำลงไป และวิธีทำให้มันชัดก็คือใช้ ลงรักเนี่ยนะครับ ลงรักปิด ลงรักสีดำปิดไปเลยพอปิดปั๊บตัวอักษรที่เคยเป็นรอยกดลงไปเนี่ย จะชัดขึ้นมาเป็น ตัวอักษรบนใบลานนะครับ สามารถเซิร์ชค้นหาในYouTube ได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ พวกนี้นะมีหมดเลยนะครับให้เราลองเข้าไปศึกษาดูนะครับนี่คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรพอสังเกตจริงๆมันก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือของพงศาวดารนะครับหลายๆอย่างในยุค โบราณนะครับหรือไม่ก็เป็น ลายตามฝาผนังของวัดนะครับ ก็มีลายลักษณ์อักษรในสมัยโบราณกันเช่นวัดที่มีความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของลายลักษณ์อักษรพวกนี้ นะครับต่อไป นะครับก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับหมายถึงหลักฐานที่ไม่มีการจดบันทึกหรือเขียนตัวอักษรเช่นภาพถ่ายโบราณสถานโบราณวัตถุคำบอกเล่าโครงกระดูกมนุษย์เป็นต้น หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่พบในท้องถิ่นเช่นปราสาทหินพิมายนี่คือปราสาทหินพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมาพระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ครูว่านักเรียนหลายคนคงเคยไปที่นี่นะครับไปเที่ยวไปไหว้พระธาตุกันนะครับงานบุญเดือน10นะครับไปห่มผ้าธาตุกันนะครับนี่คือเขาเรียกว่า หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับที่อยู่ในท้องถิ่นเรานะครับ อ่ะ เพราะมันเป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องอะไรเยอะเลยนะครับ เพราะหลักฐานเกี่ยวกับความเป็นมานะครับ เช่นสิ่งปลูกสร้างอย่างเงี้ยจะได้เห็นเลยว่าคนสมัยก่อนเขามีวิวัฒนาการยังไงเขามีความเก่งความน่าเหลือเชื่อยังไงในการสร้าง นะครับ เขาเรียกโบราณสถานอย่างเงี้ยออกมาได้ไงเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียก ความรู้แบบชาวบ้าน นะครับ องค์ความรู้แบบชาวบ้านที่ถูกต่อยอด ออกมาจนเป็นความรู้ในปัจจุบันนะครับก่อนจะมาเป็น เขาเรียกว่าเป็นการสร้างเมืองในปัจจุบันเยอะแยะมากมายเลยนะครับพวกนี้เป็นรอยหลักฐานให้เราได้เรียนรู้ว่า คนสมัยก่อนนะครับเขามีวิวัฒนาการยังไงจนมาเป็นพวกเราในปัจจุบันนี้นะครับ ต่อไปนะครับนอกจากนี้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ยังแบ่งออกได้ตามช่วงเวลาที่เกิดหลักฐานคือหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิคำว่าปฐมแปลว่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับหมายถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิด เหตุการณ์นั้น หรือจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรงเช่นภาพถ่าย เครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์โบราณ บันทึกประจำวันจดหมายคูน้ำคันดินของเมืองโบราณ ศิลาจารึกเป็นต้นนะครับ พวกนี้ นะครับคือหลักฐาน ปฐมภูมิหลักฐานชั้นต้นก็คือถ้าเราเห็นปั๊บ นำมาเป็นข้อมูล ศึกษาวิเคราะห์ได้เลยว่าเอ้ยสมัยนั้นเกิดอะไรขึ้น นะครับ เช่นมีการจัดแปลนเมืองอย่างนี้ เพื่ออะไรนะครับเช่นการทำระบบประปาในสมัยโบราณนะครับถือว่าคนสมัยก่อนเก่งนะครับก็มีการวางท่อที่เป็น อันนี้ครูเคยไปเห็นมานะครับท่อที่เป็น ศิลาเนี่ยเป็นพวกดินเผาเนี่ยมาเผา จนเป็นท่อกลมๆแล้วต่อ กัน โดยการ วิธีการปล่อยน้ำจากที่สูงลงมานะครับให้มันไหลลงไปที่ต่ำเพื่อกระจายน้ำไปเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆในระบบปัจจุบันนะครับแรงดันน้ำจากที่สูงนะครับจะคอยดันน้ำ ให้ไหลลงมาแรงได้นะครับหลักฐานชั้นรองต่อไปเมื่อกี้หลักฐานชั้นต้นแล้วนะครับต่อไปหลักฐานชั้นรองคือหลักฐานทุติยภูมิหมายถึง หลักฐานที่เสริมขึ้นมาเป็นหลักฐานที่คอยเสริมมากกว่านะครับหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์นั้นหรือรวบรวมเรียงขึ้นจากหลักฐานชั้นต้นเช่นตำนานท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาช้านาน แล้วนำมาเขียนขึ้นภายหลัง เช่นอนุสาวรีย์วีรบุรุษวีรสตรี หนังสือเรียนประวัติศาสตร์เป็นต้นนะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆอย่างในปัจจุบันนะครับอาจจะทำให้นักเรียนสับสนได้นะครับเพราะว่ามีหลักฐานหลายๆอย่างเกิดขึ้นจาก หลายๆสื่อเพราะสมัยนี้โซเชียลมันเยอะแต่อยากให้ยึดถือหลักฐานที่เขามีการ เขาเรียกว่าบันทึกและระบุจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว นะครับว่าเป็นหลักฐานที่ผ่านการวิเคราะห์ ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ และเป็นการยืนยันแล้วว่าเป็นหลักฐานที่ถูกต้องจริงๆนะครับ หลักฐานที่คนอื่นแอบอ้างขึ้นต้องหลักฐานทุกอย่างนะครับในการพูดในถึงเรื่องอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันต้องมีมูลความจริงมาด้วยนะครับมันต้องมี อะไรอ้างอิงเช่น มีเนี่ยหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองแล้วก็พวก หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็น มีจริงๆนะครับมาคอยอ้างอิงกันนะครับเพื่อ เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่คิดและสิ่งที่ต้องการรู้เนี่ย เป็นเรื่องจริงนะครับ เหมือนเรานะครับเหมือนจังหวัดตรังเรานะครับอยากรู้ประวัติเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เช่นพระยารัศดาเราสามารถไปรู้ได้ที่ไหนเอ่ย เราไปรู้ได้ที่ อำเภอกันตังนะครับ ไปที่จวนเลยนะครับจวนผู้ว่าสมัยก่อนนะครับ จะเป็นจวนพ่อเมืองสมัยก่อนนะครับก็ไปดูเลยว่า มีหลักฐานอะไรบ้างเช่น ของใช้โบราณ นะครับหลักฐานว่าท่านเคยมาอยู่ที่นี่จริงๆท่านทำอะไรกับที่นี่จริงๆมีแปลนมี รูปแบบนะครับมี วิถีชีวิตของคนสมัยก่อน การเป็นอยู่ในของคนสมัยก่อนอยู่ที่นั่นนะครับว่าคนตรังเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับประวัติต่างๆตามพิพิธภัณฑ์นะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่ตรังก็มีนะครับ ที่ตรังนอกจากเรื่องของพญารัศดาแล้วมีอะไรเรื่องของของกินแน่นอนที่นี่ดังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนมเค้ก เรื่องของหมูย่างเรื่องของยางพาราต้นแรกของประเทศไทยก็อยู่ที่ตรังนะครับเราสามารถสืบค้นข้อมูลนี้ได้จากที่ไหน จากพิพิธภัณฑ์จากโบราณสถานพวกนี้แหละครับหรือจากปากของผู้ใหญ่ นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับให้เขาเล่าให้เราฟังพอเล่าให้เราฟังเราก็ไปสืบค้นประวัติข้อมูลนะครับว่าที่นี่มีจริงหรือเปล่า เช่นอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องหมูย่างก็ต้องไปหาประวัติว่าเฮ้ยหมูย่างที่นี่เริ่มต้นจากอะไรเริ่มต้นจากการทำอะไรมาก่อน เกี่ยวกับขนมเค้กเมืองตรัง เค้กสูตรแบบนี้ เค้กกลม มีรูตรงกลาง มีความแน่นของเนื้อเค้กเนี่ยมันเกิดสูตรนี้มา จากที่ไหนนะครับ พวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีประวัติอยู่เยอะแยะมากมายเราสามารถ search ได้นะครับ ใน YouTube ใน Google นะครับหาได้เลยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีงานต้องทำนะครับแต่ครู จะมาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับให้เรียนฟังกันเฉยๆนะครับได้มีความรู้เดี๋ยวคาบต่อไปเราก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานพวกนี้นะครับ ว่าเราสามารถหาจากที่ไหนได้บ้างเดี๋ยวข้อมูลอะไรนะครับที่ครูพอจะหามาให้ได้เดี๋ยวครูจะลองใส่มาให้เธอได้เรียนรู้กันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
เปิดเสียงได้แล้ว